ครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อพัฒนนท์บุญเลิศ อยู่โรงเรียนบ้านนานายกวิทยากร
ผมชื่อพิษณุพลกังวลครับ อยู่บ้านนานายกวิทยากรเหมือนกัน
นี้จะมา แนะนำตัวเอง
จะมาแนะนำตัวเอง
ผมเป็นคนชอบคนกวนส้นตีนชอบแกล้งเพื่อนให้เพื่อนแกล้ง นิสัยก็ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ อะไรก็ได้ง่ายๆ ไม่ค่อยชอบโกรธใครไม่อะไรมาก กินง่ายอยู่ง่ายสบายสบาย
ก็เป็นคนกวนส้นตีนเหมือนกันครับ ได้ทุกแบบไม่ว่าใครจะเป็นยังไง มีได้หมดทุกอย่าง เป็นคนบ้าๆบอๆได้ทุกอย่างเพื่อนฝูงเยอะแยะครับ มี อะไรมากมาย มีเพื่อนกันเยอะแยะ เป็นคนกวนตีนรู้กันทั้งแก๊งทั้งกลุ่ม ทั้งห้องรู้กันหมดครับ
ยังไงก็ วันนี้ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็อยากแนะนำตัวเอง ไม่มีอะไรเลย เพียวๆยังไงก็ อย่าลืมเจอผมก็ทักได้นะครับผม
ประสบปัญหา หากิ๊กไม่ได้ใช่หรือไม่
ผมก็ไม่มีอะไรมากครับแค่แนะนำตัวเอง
เพียงคุณโทรมาที่บูธดีเจ
มีอะไรก็ทักได้ครับผม
เราช่วยคุณได้
ชื่อพี่ปอน5/5ครับ
ผมก็5/5เหมือนกัน ผมครับผม
ขอบคุณครับ
ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้คุณมองหาเราเราช่วยคุณได้ ช่วยได้ ช่วยได้ ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้คุณมองหาเราเราช่วยคุณได้